สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวควบคุมความชื้นนะครับพ่นหมอกนะครับของตู้ฟักไข่ นะครับ เราก็เจาะเข้าไปนะครับตรงกลางของตู้ฟักไข่นะฮะ เสร็จแล้ว ใช้ตะไบตกแต่งนะครับ ติดกาวร้อนนะครับ เพราะว่าไม้ที่เจาะจะแตกร้าวนะฮะเวลาโดนความชื้นจะเสียหายได้ พอเราเคลือบกาวร้อนไว้ปล่อยแห้งแล้วก็ลองเชื่อมต่อท่อดูนะครับ แล้วเราก็มาเจาะด้านบน นี่ฮะเพื่อที่จะต่อสายไฟไปที่ตัวเซ็นเซอร์จับความชื้นนะครับ นี่เราก็มาดูนะฮะเซ็นเซอร์จับความชื้นเนี่ยฮะตัวขาวๆนะครับกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ต่อสายไฟออกมานะครับ สายไฟ ตัวนี้ก็จะมาต่อกับ เครื่องพ่นหมอกพอเราเติมน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย สายไฟตัวเมื่อกี้นะครับเราก็มาเสียบกับเครื่องพ่นหมอกนะครับ ปั้งเข้าไปฮะเสียบเข้าไปไม่มีอะไรยากนะครับ ทดสอบออกปกตินะครับ ปิดฝาครับต่อท่อ พ่นหมอกเข้าไปนะครับลองเปิดดูนะฮะเปิดดูที่ตู้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งค่าความชื้น ถ้าความชื้นต่ำกว่า 52% เครื่องพ่นหมอกจะพ่นหมอกทำงานนะครับ ถ้าความชื้นเลย 60% พัดลมจะดูดความชื้นทิ้งนะฮะมี 2 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกความชื้นต่ำกว่า 50%ตัวพ่นหมอกทำงานทันทีนะครับ ฟังก์ชันที่ 2 ความชื้นเกิน 60%พัดลมดูดความชื้นทิ้งทันที ขอบคุณครับ